กินมะหมี่มากินไหนมดเลยอือันซา,บา,บาไบ้บะามีเส,ว,สวยจู่ยอืมกินปลาบงหมั ำเจียระแดกคือเกามก่อน,นมากินมไม่ส้สร้างโรงงานหรอจำเกล็ดขาวจำแจมอแสแะกี่ขันตำหงอกเลยนานจำหงออีกสม,มือเอไก่เหบาหมี่รักไก่ีพอเท้ามากินโอ้ไก <ừ. S 2> ่พอเทาซือขขออกแพงมาลักมากินมาได้ไหม เจียวจะบองอืมอืมคุยเจ้าครับเรืยออะไรอ่ะเรืกัน เขาว่าบมีเงินสุดเสียงเงินไหมคันตาปิ้ปลาเนาะปิ้ปลาสดสจากหนองบ่ไม่ตอนนะก็ไปเจ้าปาเนาะปนะว่าสิวิวสิวเข้าเนาะไม่ได้ขง มามาเลี้ยงกระสือข้าแบบเดองเจียหนอืมหมกปลาใ่เนะยวกลัวจะปลาแดกนี่เข <each> ้า so ไ um, <kolej> ้ในตู้มันบวบตีเน่ะบวนวาวเห็ดลายป่านะ Нет, mm нет, -hmm. mm -hmm. mm -hmm. ไปวันไปแล้่ขัามาคือบางบักใครอยากรยยู้บ้ใอย,ยู่อย่างไรเนสวยมอยู่คนย้มอยู่เดียวเอาข้า,ปา,ไ,าไปอยู่เลยบอกำลังอะทำอะไรคือกับยางเงี้ยเป็น,นไรซื้อเรื่นนองชงนป่างรงเงี้ยจะปวเนี่ยนะขาวล่นอยอน ้าเป็นหัวสิเงินจึกเดนี้ฮะจึกใช่จึกมาใหม่เดีแทนัแบกอ่าเป็นคนสับเจจบำไมเนาอาเคฟเขออันเฮาเะไแหเลยอันเ่าก็ลงอยู่อยู่น่านันไ เนีย่ยครัอยความมัอ,อะไรนี้เต็มอู้อนะไรผมมีคนเม็นัวเขาพึ่มาอยู่มันอยากไปกินอยาก,กมีเรือกวดกชัวเสีย งันบอไหแล้วมันยี่บอจีมึข้อมึงได้พี่น้องสบเนีงานเเดีย